ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงตรงนะ เที่ยงตรงนะพิซซ่า เออแม่กับพิซซ่าก็เพิ่งตื่น แล้วก็
ตื่นตั้งตื่นตั้งนานแล้วเราไม่ตื่น
วันนี้เรามีนัดทุกคนเรามีนัดญี่ปุ่นเปิดแล้ว
ไปญี่ปุ่น
เรากำลังจะ
ไปญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเปิดแล้ว
เย้ จะเอานี้ไปด้วย
โอ้โห เจอกันญี่ปุ่นจ้า วันนี้มาใช้โซโซนี่แต่ภาพมันก็จะคมชัดกว่านะคะ มันไม่ใช่เลนส์วายเหมือน GoPro
อ่ะ ขึ้นตัวนี้
คือเราเราด้ามถือเรากับเรากดเรา
ซื้อตัวไหน
ขึ้นตรงนี้ซื้อตรงไหน คืออะไรอ่ะ ขึ้นตรงนี้ซื้อตรงไหน ทุกคนอันนี้หนึ่งวันก่อนเดินทางนะคะ ดูกระเป๋ากล่องเสื้อผ้าที่คุณก๊อฟกำลังจะจัดกระเป๋านะคะ เพราะว่าจะมีทริปต่อจากนี้อีกสองทริปเลยต้องจัดกระเป๋ารอนะ อันนี้กระเป๋าที่เราจะไปญี่ปุ่นของเรา จริงๆแล้วเรามีน้ำหนักคนละยี่สิบโลนะคะสี่คนก็แปดสิบโลนะคะ ทุกคนเรามองว่าเดี๋ยวเราจะไปซื้อของกลับมานะ เราก็เลยต้องเอากระเป๋าใหญ่ไปสองใบ แล้วในกระเป๋าใหญ่เนี่ยดูดิ อีกซีกหนึ่งว่าง อีกซีกหนึ่งว่าง อันนี้กระเป๋าสาวๆนะคะ แม่ลูก เวลาที่เราไปนี่เป็นช่วงที่ร้อนมากๆนะคะ นี่ดูเตรียมตัวไปญี่ปุ่นแล้วจ้า เราจะไปไหนกันคะ
ไปญี่ปุ่นไปสนามบินแล้วก็ไปญี่ปุ่น
ตอนนี้เวลาทุ่มสามสิบหกนาทีนะคะ เรากำลังจะเตรียมตัวไป
เอาไหม ญี่ปุ่น
เราอยู่สุวรรณภูมิเริ่มทริปไป Japan กันนะครับ หลังโควิดครั้งแรกเลยนะที่เราจะไปญี่ปุ่นกันนะครับนี่ไปกับเด็กๆนะครับลูกๆผ่านทัวร์นะครับ เราต้องไปผ่านทัวร์เท่านั้นนะขั้นตอนเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่าขั้นตอนเนี่ยก่อนเดินทางการเตรียมตัวการเตรียมเอกสารเนี่ยโอ้โหเยอะมากครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่สุวรรณภูมิกันนะครับ เป็นทริปครอบครัวเนี่ย ไปดูกันนะครับ ไฟล์แรกของเราเลยนะครับ ตั้งแต่โควิดนะก็เอกสารเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังทีหลังนะว่าเอกสารเนี่ยมันต้องเตรียมอะไรบ้างขอวีซ่าด้วยนะครับ ใครจะไปตอนนี้ไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะต้องมีวีซ่า เรามาดูก่อนว่าเคาน์เตอร์ไหนนะคนเยอะมากครับตอนนี้
ใช่ไหม
เดี๋ยวเราหาเคาน์เตอร์ก่อนนะ
One hour later.
ก่อนเราเดินทางนะครับอธิบายให้ฟังก่อนนะครับหนึ่งนะครับ
แต่โซนี่มันเป็นมุมประมาณนี้อยู่แล้ว
คุณจะไปญี่ปุ่นเนี่ยต้องยื่นวีซ่านะครับ ยื่นวีซ่าเหมือนไปยุโรปเลยนะครับเอ่อ statement มีเอ การทำงานทุกอย่างวัคซีนอะไรเราก็ต้องมีให้ครบนะครับ แล้วก็ต้องยื่นประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะครับ ถึงจะรู้นะครับ ก็พอได้วีซ่ามาปุ๊บ เราก็ต้องกรอกเอกสารเพื่อจะเข้าเอ่อญี่ปุ่นนะครับ ก็ชื่อเอ่อ MySOS นะครับ ชื่อ MySOS พอเรากรอกได้ผ่านปุ๊บ ก็ไม่มีอะไรครับ มันก็จะรวดเร็วกับการที่เราจะเข้าประเทศเขานะครับอำนวยความสะดวกได้เร็วขึ้น แต่ถ้าใครไม่กรอกก็ได้นะครับ ต้องผ่านตมมีการสัมภาษณ์หลายอย่างกว่าจะได้เข้านะครับ ถ้าทำพวกแอปพวกนี้เสร็จก็เข้าได้ง่ายเลย เดี๋ยวเราจะบอกทุกขั้นตอนนะครับ ว่าจากไทยจนไปถึงนู่นเนี่ย มีอะไรยุ่งยากไหม หรือง่ายแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกกันนะครับ
ไปกันเถอะทุกคนพาทุกคนมาเที่ยวเจแปนในรอบ
ใช่
ในรอบหลาย ๆ ปีเนาะ
ตอนนี้เราอยู่ไหนครับ
อยู่ไม่รู้ไม่รู้
อยู่
ไม่ไม่
นะครับ เราอยู่ในสุวรรณภูมินะ เข้าตมมาแล้วลิซ่าบ๊ายบายกล้อง
เข้าเข้าน้ำก่อน
นะตอนนี้เรามาทริปนี้นะครับ เรามากันสี่คนนะครับพ่อแม่ลูกนะ เป็นทริปที่แบบว่าเราวางแผนกันไว้นะ ไปญี่ปุ่นนะ ครั้งแรกในสามปีเลย ได้กลับไปญี่ปุ่นนู่นมาแล้วสีเด่นมาแต่ไกลนะครับ สีเด่นมาแต่ไกลเลยนะ
One Japan จ้า
นี
ผ่าน่เข้ามาแล้วนี่ เขาบอกว่าเป็นปฐมฤกษ์ของ Air Asia นะจ๊ะ
โอเคเลยเดี๋ยวรอ อีกคน ไฟล์แรกเลยนะ เป็นไฟล์แรกที่เราจะได้ไปกันนะ เรือพี่เกียว
ไปเถอะไม่ต้องไปสนใจเกียว
ไหนพี่เกียวอยู่ไหน
<laughs> ยังไม่มานะ
คนเยอะแล้วนะตอนเนี้ย
คนต้องถ่ายรูปตรงนี้นะคะ ตรงนี้ตรงนี้ใครที่ออกนอกประเทศเนี่ยเขาจะมาถ่ายรูปเช็คอิน เหมือนเราไปโดฮาก็จะเป็นหมีสีเหลืองนี่เมืองไทยก็เป็นอันนี้นะคะ
อ๋อ เนี่ยมาแล้วมาแล้วมีคนมาแล้วนู่นกำลังเดินมานะครับ
มาแล้ว
เสื้อส้มจ้ะ
ญี่ปุ่นเนี่ยโชว์หน้าญี่ปุ่นเนี่ย ไม่ไม่เอา ไม่เอานะไม่เอาเดี๋ยวบอกการมาญี่ปุ่นรอบนี้นะทุกคน
<laughs> นี่ฮะ ให้ความรู้หน่อย
มันจะต้องเออมันไม่เหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนคือคุณจะไปก็ได้ แต่ตอนนี้เราต้องขอวีซ่าแบบนี้นะคะ
อ่า
นี่เราต้องปิดก่อนเนี่ยหน้าวีซ่าแบบนี้นะ
นี่
ขอวีซ่าเที่ยวได้แค่สิบห้าวันเท่านั้น
ไป เดี๋ยวเข้าไปเจอกันใหม่
แต่ประเทศไทย ทุกคนคะตอนนี้สุวรรณภูมิเราไม่ใช่มีแค่ Chanel อย่างเดียวนะ ตอนนี้หลุยมาลงแล้วนะจ๊ะ หลุยเพิ่งจะมาลงนะคะ เขาลงมาหลายเดือนแล้วล่ะ ตั้งแต่ต้นเดือนที่แล้วแล้วนะคะนี่ชาแนลซื้อในนี้ได้นะคะ ราคาราคาหลุยในประเทศไทยที่เอ่อสุวรรณภูมิเนี่ยถูกสุดในภาคภาคพื้นเอเชีย แต่คุณต้องถือออกไปให้ได้แค่นั้นเอง ถ้าคุณจะซื้อ นี่ดูชาแนล
จะไปกินข้าว เค เอฟ ซีไม่อยู่ข้าว
อะ อะไรนะคะ
ไม่อยู่ข้าว
ลิซ่าจะไปกินข้าว เค เอฟ ซี
อยากกินนักเก็ตกับเฟรนช์ฟราย
อ๋อเหรอ
กินหมูกระทะ แต่ติดตรงที่อยู่สนามบิน
อืม
มีหมูกระทะให้กิน
โอเคค่ะ เจอกันนะจ๊ะ ญี่ปุ่นครับ
ครับได้เวลาขึ้นเครื่องแล้ว นี่ เด็กๆขึ้นเครื่องแล้ว
หนูอะไร
ไม่รู้อย่างเดียวไปครับ
จำไม่ได้
อีกหกชั่วโมงเจอกันที่นาริตะ
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้เหรอ จะเที่ยงคืนแล้วห้าทุ่มกว่าแล้ว
ดึกมาก
เดี๋ยวขึ้นไปนอนเลยนะ
อยู่ใน
เจอที่อย่างนู้นเดินไปเลยไกลๆเลย ซ่ารู้อย่างนั่งไหนอะ
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
เรากำลังอยู่ที่ไหนคะ
อยู่โตเกียวแล้วใช่ปะ เนี่ย
ก่อนอื่นนะคะ ช่วงช่วงนี้นะคะ การเดินทางเข้าญี่ปุ่นเราก็ต้องกรอกใบตมจะมีให้สองส่วน นี่ เราก็กรอกมาแล้วนะคะ เหลือแต่เซ็นชื่อนะคะ เดินทางจากไทยมาตอนเที่ยงคืน เวลาของเราก็ตอนนี้ก็คือตีสี่นะคะ ถ้าเทียบญี่ปุ่นเราก็หกโมงเช้าแล้ว เพราะว่าเขาจะเร็วกว่าเราสองชั่วโมง นี่เราก็เตรียมจะลงแล้วนะคะ ก็น่าจะถึงประมา แปดโมง เราไปดูญี่ปุ่นกันนะคะ ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาหกโมงเขากำลังจะเสิร์ฟอาหารละ ใช่ไหมพิซซ่า
ผมว่าว่า นอนได้แค่แป๊บเดียวเอง
ใช่
ขอน้ำหน่อย
หิวน้ำหิวน้ำแต่เวลาญี่ปุ่นก็ประมาณหกโมง
เจ็บหัวเลย
เพราะว่าเขาจะเร็วกว่าเราสองชั่วโมงนะ ใช่ พิซซ่านอนดูยังหาว จะบอกว่าการเข้าญี่ปุ่นก็ต้องกรอกตมนะคะ มีสองใบ
กลัวมาก
しています。人や物に付着している恐れがあります。日本への入国の際には、すべての方を対象に消毒マ
สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เราผ่านมาแล้วเนอะ
เราผ่าน คือคือเราสีเหลืองใช่ไหม
เนี่ยเขาเขาให้ให้โหลด My เอส
เออ
โอ เอส นะคะ ของเราเป็นแบบว่าแถบสีเหลือง
ใช่แล้วเราได้สีเหลืองคือตอนแรกจริงๆเราไม่เราต้องไปอีกแถวหนึ่งแต่เขาให้เรามาเลย
ใช่ แล้วเขาก็ให้ใบผ่านทางเรามาเป็นใบสีฟ้าในโชว์ใบสีฟ้า
ใช่แต่น้องก็แบบนำหน้าไปแล้วจ้า
ไปอย่างงี้ ส่วนป้ากับน้องเป็นเป็นแบบว่า My เอส โอ เอส สีแดงนะคะ ก็ต้องไปเข้าเจอตม ตอนนี้เราอยู่เจแปนแล้วนะดู
ข้างหลังนี้คือเจแปน
ใช่
ทีนี้คือเจแปนแล้ว
ตอนนี้กำลังตอนนี้เราครอบครัวเราแยกกันอยู่เนาะ
นะ ใช่เป็นคู่คู่เพราะว่าแบบ
คือ ป้าไปอยู่กับน้อง
เรา
ส่วนเราก็อยู่กันสองคน แต่ แต่ปัญหาที่ว่าคือมันมันเร็วมากเลยนะคะ เมื่อกี้ที่เราแยกกัน แล้ว
แค่มีแอปก็แบบเข้าได้เลยใช
พีซีอาร์ test อ่ะ ใช่แล้วแต่
่
พี ซี อาร์ test อะไปอยู่กับป้าหมดเลย ไม่จะบอกว่านะคะ การมาเข้าญี่ปุ่นเนี่ย ตอนนี้มันเข้ายาก แล้วเขาก็ให้โหลดเออ My เอส โอ เอส ของญี่ปุ่น เพื่อที่จะกรอกลงทะเบียนทุกอย่าง
ใช่
ถ้าเราลงถูกต้องมันจะเป็นแอปสีน้ำเงิน แล้วเขาก็ให้เราแบบ fast แบบไม่ต้องเจอตอมอเลย เข้ามาได้แบบ มาได้เลย
อะไรเลยอ่ะเข้าได้เลย
เนี่ยดูข้างในดิ เห็นข้างในไหมคะ ที่นั่งอยู่เหมือนประมาณว่า ประมาณว่าเขาทำแอปไม่สำเร็จเหมือนเหมือนที่กอบ Golfza กับพิซซ่านะคะทำไม่สำเร็จ เพราะเขามาพ่วงกัน
คือทำได้สีเหลืองแล้วไงแต่ว่าเราอะไม่รู้เราดันเราดันไปลบ
เออแล้ว
แล้วโหลดใหม่ไงมันก็เลยเริ่มใหม่
ฉะนั้นแล้วถ้าเป็นสีเหลืองก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะ จะเป็นสีอะไรก็แล้วแต่ถ้าเรามาญี่ปุ่นเนี่ย My เอส โอ เอส ไม่ว่าคุณจะเป็นสีอะไรมันมีทางออกค่ะ ยังไงเราได้เข้าประเทศเขาแน่นอน แต่มันแค่มันช้าเร็วขึ้นอยู่กับสีแอป แค่นั้นเองเนาะเจอกันญี่ปุ่นจ้า เย้
แม่โอ้ได้กระเป๋าแล้วหรือเปล่า
ใช่เดี๋ยวให้มันมาใหม่
ปล่อยไปเลย
เดี๋ยวมันกลับมาใหม่
ก็ไม่มีอะไรมันก็ง่ายจะตายมันไม่มีอะไรน่ากลัว
แหม เขาถาม
จริง
สักอย่าง
หนูหนูเป็นคนไทยไหมทั้งทั้งที่เขาถือพาสปอร์ตประเทศไทยถามว่าเออ are you from ไตไตไตหนูงงอะไต
ๆแล้วเลยตอบ
เอ้ยไตไตแบบ
เขา เขาไม่ให้พูด
ไตอ๋อฟังไปฟังมาโอเคไทยแลนด์ก็เย่เย่เย่ไทยแลนด์
ค่อยไปจับแล้ว
เจอตมแล้วก็ยังไม่จบนะคะ
เราต้อง
น้องเอาพาสปอร์ตไปให้เขาต่อ แล้วก็ออกไปได้แล้วก็คือ อิสระ
สวัสดีโตเกียวเรามาถึงแล้วนะครับนี่โตเกียวทำไมอ่ะเราอยู่โตเกียวเราอยู่นาริตะโตเกียวไง เออเรากำลังจะไปโตเกียวเราถึงแล้วนะครับไม่มีอะไรยากนะครับที่เขาบอกว่ายากกันไม่มีอะไรยากเลยนะเอกสารง่ายมาก เราไปห้องน้ำก่อนนะครับ เนอะง่ายจะตายนะครับ
แต่เดินเหนื่อยมาก
<laughs> เรามาถึงแล้วนะทุกคนมาได้แล้วไม่มีอะไรยากเลยนะครับ
อ๋อสติกเกอร์ตรงนี้เขาจะเป็นอะไรนะพี่เกียวอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
โจโคนันจงจอมโจร อันนี้โคนันไง
แต่หัวใจเขาเป็นผู้ใหญ่
เขาคือ
ถึงร่างกายเขาจะเป็นเด็กแต่สมองเขานั้นเป็นผู้ใหญ่ชื่อของเขาคือโคนัน
โอ้นอน
นะครับเออก็ไม่มีอะไรยากนะง่าย ผมว่าง่ายนะกับการที่มาญี่ปุ่นรอบนี้นะครับผมว่า สะดวกมากง่ายมากด้วยนะครับ ก็ผ่านมาด้วยดีนะตอนนี้เราอยู่บนรถบัสละเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันละ นะครับเป็นไงบ้างเด็ก
สดชื่น
ๆฮะเดี๋ยว
แล้วเราจะไปไหนต่อนะป๊า
ไปไหนต่อ
พี่ฮะนั่งกระจายกันได้นะเนี่ยว่าว่าเดี๋ยวขึ้นเขาสองเขานะขึ้นฟูจิข้างหลังมันจะเหวี่ยงหน่อยนะฮะแต่ว่าถ้าอยากสบายก็ไม่เป็นไรแล้วแต่สะดวกเลยฮะ สบายสบายเออ
นี่ กำลังจะออกเดินทางนะคะ
ด้านหลังถ้าถ้า